ของเครื่องดื่มนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเครื่องดื่มหมายถึงอะไรคะหมายถึง
อาหารที่ของเหลวใช้บริโภคด้วยการดื่ม ส่วนใหญ่จะปรุงแต่งด้วยสี กลิ่น และรสชาติต่างๆ เพื่อให้น่าดื่มมากขึ้น
ทีนี้ คุณครูได้เตรียมสื่อการสอนมานะคะ มีหลายชนิด อันนี้ตัวอย่างนะ ตัวอย่าง ก็จะมีหลายยี่ห้อ อันนี้เขาเรียกยี่ห้อนะคะ อันแรกจะเป็น น้ำประเภทอะไรคะ
เก๊กฮวย
น้ำอะไรคะ น้ำชา แล้วก็ผสมกลิ่นลงไปใช่ไหมคะ ทีนี้ ผสมกลิ่นลงไปแล้วก็มีอะไรคะ มีอะไร สี ใช่ไหมคะ แล้วอีกอะไรอีกที่นักเรียนชอบ
น้ำผึ้ง
น้ำตาล ที่สำคัญอัดแก๊สนี่นักเรียนชอบซ่าไหม ถ้าเป็นยี่ห้ออันนึงพวกโค้กนักเรียนว่าไม่ซ่าใช่ไหมคะแสดงว่านักเรียนชอบซ่าแล้วก็มาเจอครู ต่อไปอันนี้ซ่าซ่าจริงๆ โซดา โซดาทีนี้ อันนี้เขาก็จะอัดแก๊สลงไป แต่มันมี ใน ตามร้านค้ามันมีหลายยี่ห้อไหมคะ มันมีอันนี้ยี่ห้ออะไรที่ครูนำมา อีกยี่ห้อหนึ่งมันมีอะไร ที่เป็นสีดำๆอ่ะยี่ห้ออะไรคะ ล็อกอะไรคะ ล็อกอะไร ล็อกเมาเทนบางคนพูดว่าล็อกเมาเทนครูก็เลยว่าเวลาเราไปเปิดตู้เราก็รู้ใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆเราก็อ่านภาษา อังกฤษได้ ล็อกเมาเทนคนมาเนี่ย อันนี้อะไรคะ ชาอะไรคะชาเขียว ผสม
น้ำตาล
แล้วก็ สีอะไรอีก
ใบชาเขียว
แล้วก็ผงอันนี้เป็นแบบผงนะคะ ชาเนี่ยมันมีแบบผงแล้วก็แบบใบใช่ไหมคะ ส่วนมากนักเรียนชอบแบบผง
ได้ รู้จักชนิดของเครื่องดื่มและ ส่วนผสมของเครื่องดื่มข้อดีและ ข้อเสีย
เขียนให้อ่านออกเลย
และ
นี่ตะวัน
อะไรอย่าง กูอ่านไม่กูเห็นมันอย่างนั้น บอก ข้อดี สำคัญอย่างนี้กู
แบบเครื่องแบบ
ทีนี้ ตาม ฟังเด้อ ทีนี้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับ ชนิดของเครื่องดื่มแล้วว่ามันมีอะไร ที่เราศึกษาตะกี้นี่ เอา หมู่เขาบอกอยู่ตะกี้ เออ นี่หมู่เขาบอกว่า เอาโอเว่นช่วย โอเว่นช่วย ทัศวรรณ
ไม่ใส่น้ำตาล
เออ ไม่ใส่น้ำตาลเยอะ อะไรอีก
ใส่น้อยครับ
ใส่น้อย
ใส่เยอะ
แล้วก็สีใช่ไหมคะ สี เออ สีไม่ใส่เยอะ ใส่นิดนึงเหมือนอันนี้เขาใส่อยู่นะ ดูแล้ว
นี่แล้วก็
เออ แต่เขามี
ตอนที่สอง
ดูได้ในมือถือก็ได้ นักเรียนค้นในมือถือก็ได้
ไม่มีเลย
นี่ของก็ให้นักเรียนเพิ่มลงไป ครูจะเอาแบบสรุปในเนี้ยมา present หน้าห้อง เดี๋ยวครูจะส่ง เออ อยากให้ชัดเจนในเรื่องเกี่ยวกับนี้เลย
อ่ะ บอกค่ะครู
ไหน พี่ตะวันเดี๋ยวเราให้เก้าวะ ถามเจ้า
กินเข้าไปเอาไว้ กินแต่น้ำแอลกอฮอล์
อ่ะ ให้ถามกัน ให้ถามกันว่า ชนิดของเครื่องดื่มอ่ะ
น้ำองุ่น น้ำแดง น้ำเขียว และน้ำสไปรท์ น้ำแร่ก็มีน้ำที่สะอาดและปราศจากเชื้อโรค น้ำผักผลไม้ มีน้ำมะเขือเทศ
มีแต่น้ำมะเขือเทศเหรอ มีน้ำอะไรบ้าง
ว่าใครตาย
เออ กีวี อะไรอีก
กาแฟค่ะ มีกาแฟดำ คาปูชิโน่
น้ำผักผลไม้มีน้ำมะเขือเทศ แล้วก็น้ำส้มคั้น
เออ น้ำส้มคั้น
ส่วนน้ำอัดลมเนี่ยก็จะมีเป๊ปซี่แล้วก็โค้ก น้ำหวานผสมสี มีโออิชิและพีพี
เออ ได้ ได้
และชา ส่วนชามีสองแบบ ชาไทยและชา
เออ
น้ำสมุนไพรมีสองอย่างเช่นกันครับ น้ำตะไคร้และน้ำขิงครับ ส่วนน้ำนมจากพืช มีแลคตาซอยที่ทำมาจากนมถั่วเหลือง
เออ ข้าวโพดได้ไหม ข้าวโพดได้ไหม น้ำนมจากข้าวโพดได้ไหมคะ นักเรียนเคยดื่มไหม มีในเซเว่นอยู่นะ
ทำให้ คณะ ผู้ประเมิน ได้ ติชมเนื่องจาก คุณครูจะติดตามในบทเรียน
อ๋อ เรียนท่านรองผู้อำนวยการ คุณครู ธนิตวันนะคะ จากที่ ดูการจัดการเรียนการสอนของคุณครูเรียงไรนะคะ ขอชื่นชมนะคะในการ ควบคุมชั้นเรียนได้ดี แล้วก็มีสื่อการสอนที่เห็นภาพได้ชัดนะคะ มีการนำสื่อจริง มาประกอบในการจัดการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็มีการให้นักเรียนทำบันทึกแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ brainstorming ในการ เลือก ซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ เครื่องดื่มต่างๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า ในทั้งในหนังสือแล้วก็ อินเทอร์เน็ตนะคะในมือถือ แล้วก็ ที่อยากจะแนะนำนะคะ จะมีกลุ่มสุดท้าย แล้วคุณครูอาจจะมองไม่เห็นคุณครู จะอยู่โซนข้างหน้า แต่จะไม่เดินมาโซนข้างหลังนะคะ อยากให้คุณครูได้เดินให้รอบดูแลนักเรียนให้ทั่วถึงเผื่อจะมี ตาตีชื่ออะไรนะคะ อะไรนะตาตี
ราชนก
ราชนก คือเขาจะไม่ค่อยได้เขาก็งงเขาก็จะมองหาครูแต่ว่าคุณครูจะอยู่ระหว่างสามกลุ่มนี้ไม่เดิน อยากให้ครูเดินให้รอบทั่วห้องค่ะแต่ละคุณครูมีแค่นี้ค่ะ เรียนเชิญคุณครูวิศวรรณค่ะ
ค่ะก็ขอชื่นชมนะคะในการทำ กิจกรรมการเรียนการสอนนะคะนักเรียนก็มีส่วนร่วม ครูก็มีปฏิสัมพันธ์กับเด็กนักเรียนนะคะ มีการถามตอบกันได้ดีนะคะมีปฏิสัมพันธ์ต่อครูแล้วก็เด็กนักเรียนได้ Active Learning นะคะชื่นชมในการใช้สื่อนะคะคุณครูจตุพรนะคะสามารถเลือกใช้สื่อได้เหมาะสมกับเนื้อหาตรงตามจุดประสงค์นะคะ
ที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราไป ซื้ออะไรก็ควรจะ มีอย.มีประโยชน์นะครับก็ถือว่าทำได้ดีครับ สำหรับ การ ประเมินเป็นตัวเลขก็ถือว่า 90 ขึ้น ก็ขอให้พัฒนาตัวเองยิ่งๆขึ้นไป